ไขข้อข้องใจค่ะสำหรับการขอวีซ่าอเมริกานะคะ ในคำถามที่กงสุลถามทำไมแต่ละเคสแต่ละรายไม่เหมือนกันมีคำตอบค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการไขข้อข้องใจนะคะ ในคำถามวีซ่าอเมริกาค่ะ ซึ่งวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มจากกลุ่มนะคะ ในการถามคำถามไม่เหมือนกันนะคะ กลุ่มแรกค่ะ เราจะเริ่มจากการสัมภาษณ์ครั้งแรกผู้สมัครสุดใหม่นะคะ การสัมภาษณ์วีซ่านะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นข้อที่คุณนั้นจะต้องแสดงนะคะ เอกสารหรือสิ่งต่างๆนะคะ ที่รู้สึกว่าเรานะคะจะมีภาระผูกพันหรือแสดงความมั่นคงในประเทศไทย ซึ่งในการขอครั้งแรกนะคะคำถามโดยส่วนใหญ่นะคะ ที่ยอดฮิตเลยจากกงสุลนั่นก็คือ คุณจะไปทำอะไรที่อเมริกา หรือไปเที่ยวที่ไหนในอเมริกา ข้อสองค่ะ คุณน่ะเคยมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศอื่นมั้งไหม และข้อที่สามนะคะ ที่เป็นคำถามยอดฮิตเลย นั่นก็คือคุณทำงานอะไรรับผิดชอบอะไรบ้างในประเทศไทยค่ะ ต่อมาค่ะในกลุ่มที่สองนะคะ อันนี้แพตตี้เจอบ่อยค่ะ แล้วก็เราก็ให้ความช่วยเหลือค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สมัครวีซ่านะคะ ที่พลาดในครั้งที่หนึ่งอาจจะทำเองนะคะ แล้วกรอกข้อมูล ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ไม่ถูกต้อง หรืออาจจะมีการทำนะคะ แล้วไม่แสดงความชัดเจนที่จะกลับประเทศไทย หรือบางครั้งกรอกข้อมูลนะคะ ต่างๆผิดพลาดไม่เป็นไรค่ะ รอบที่สองเรามาเริ่มกันใหม่ แต่รอบที่สองนะคะ ต้องแสดงความเข้าใจตัวเองก่อนว่าสถานทูตเนี่ยอาจจะเรียกดูเอกสารในรอบนี้หนักหน่วงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น bank statement เอกสารการทำงาน หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการ ก็อาจจะขอเรียกดูใบประกอบธุรกิจการค้า หรืออาจจะมีใบเสียภาษี ซึ่งลูกค้าก็ต้องเตรียมข้อมูลส่วนนี้ไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเคสในการสมัครรอบที่สอง สาม สี่ หรือเป็นเคสอุทธรณ์นะคะ โดยคำถามยอดฮิตโดยทั่วไปนะคะ กงสุลก็จะถามว่าคุณมีอะไรแตกต่างจากรอบที่แล้วหรือคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นการพุ่งเป้าพุ่งประเด็นชัดเจนเลยว่า เมื่อครั้งที่แล้วที่เราไม่ให้คุณผ่าน คุณคิดว่าในครั้งนี้คุณมีอะไรแตกต่างจากคราวที่แล้ว ต้องตอบให้ชัดเจนและเคลียร์ ประการที่สองค่ะ เขาก็อาจจะถามคำถามในรอบที่หนึ่ง แต่คราวนี้อาจจะยังตัดสินไม่ได้หน้าด่านเหมือนรอบที่แล้วก็อาจจะเรียกเก็บเอกสารเข้าไปตรวจสอบแล้วก็บอกผลย้อนหลังนะคะ อันนี้ต้องทำใจรอนะ เพราะว่าในแต่ละเคสเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการรอไม่เท่ากันค่ะ สุดท้ายค่ะ มักจะเข้าใจกันนะคะ ว่าถ้ามีญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ เชิญจากสหรัฐอเมริกาผ่านแน่นอน ซึ่งจริงไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดค่ะ เพราะว่าตัวผู้สมัครในประเทศไทยนะคะ จะต้องแสดงนะคะ หลักฐานที่มั่นคง การทำงานรายได้นะคะ ที่ชัดเจน เพราะว่าสถานทูตก็กลัวว่าเราเนี่ยจะไม่ได้แค่ไปเที่ยวนะ อาจจะมีการไปอยู่มากกว่าไปเที่ยวตรงนี้จะต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ ประการต่อมาค่ะ คำถามจะไม่ได้ถามเฉพาะเราแล้วนะคะ อาจจะยิงคำถามสอบถามเราเกี่ยวกับผู้เชิญไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติหรือเพื่อน ว่าเขาอยู่อเมริกาอย่างไร ถือสถานะอะไร ทำงานอะไร รู้จักกันได้อย่างไร ตรงนี้ต้องเตรียมข้อมูลให้ชัดเจน หรือบางเคสนะคะที่แพตตี้เจอนั่นก็คือขอเรียกดูเอกสารเลยว่าถือกรีนการ์ดหรือเปล่าถือ citizen หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมไปนะคะค่ะนึกถึงนะคะในการช่วยเหลือวีซ่านะคะ นึกถึง Brain Inter รับทำวีซ่าเราพร้อมช่วยเหลือคุณในทางที่ถูกต้อง อย่าลืมนะคะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวกัน เรามีหน้าที่ลุยและสู้ค่ะ ห้ามตื่นเต้นห้ามกังวลค่ะ เพราะนั่นไม่ได้ส่งผลดีต่อการขอวีซ่าอเมริกาของคุณนะคะ